ตัวของเมืองนะครับของเมืองของอะไรก็ตามผมขอเรียนว่ามันเป็นเรื่องแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ ณ ปี 2000
มาได้พับกวาง
ถ้าเกิดว่าเอาแผนที่ 2091 มาดูทั้งอุหารได้รับสิทธิ์ไปแล้ว
เป็นเลนทะเล
8,202 แปลงที่อยู่ในเขตนะครับที่ยั่งยืนทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของน้ำว่า เขาเป็นชุมชนดั้งเดิมที่ในชั้นคณะกรรมการกมธ.ชาติจากนั้นมาชุมชนใดของปัญหาก็อย่างในข้อกฎหมายต้องบอกว่า หนองหารถูกขึ้นทะเบียนเรื่องของที่ดินสาธารณะเชียงบก แล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนหนองหารครั้งแรกที่ชัดเจนของ
เนี่ยเราเตรียมการอะไรหมดแล้วที่ดีขึ้น น่าจะดีขึ้นในเรื่องของน้ำเสียซึ่งผ่าน
จมีแนวทางไทยเชิญนะครับ หนองหารเนี่ยเรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรอบ
แต่ว่างบประมาณต่อไปมันก็เป็น
ก็คือว่าในกรณีบำบัดน้ำแล้วก็องค์การบำบัดน้ำเสียแล้วก็สำนักงานนโยบาย
จากเกาะดอนต่างๆเป็นสีเขียวแต่เปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินอีก
เรามาลงพื้นที่จังหวัดสกลนครเพื่อมาศึกษาและดูงาน ในเรื่องของ หนองหาน ซึ่งหนองหานนั้นมีคนร้องไปที่กรรมาธิการ ในหลายประเด็น อาทิเช่นประเด็นเรื่องของที่ดิน ประเด็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะ น้ำเสีย ประเด็นที่จะพัฒนาหนองหานไปในทิศทางใดเพื่อก่อให้เกิดรายได้กับพี่น้องประชาชน จึงได้เชิญหน่วยงานทางราชการประกอบกับองค์กร ภาคประชาชน ได้มาให้ข้อมูลทั้งหลายเพื่อนำไปสู่การสรุปในระดับคณะกรรมาธิการและได้ทราบว่าในการนี้ มีญัตติในสภาเรื่องการพัฒนาหนองหานและการแก้ไข ปัญหาก็คือการครอบครอง ที่ดินเป็นปัญหาหลักระหว่าง รัฐบุกรุกที่ประชาชนหรือประชาชนบุกรุกที่ของรัฐเราต้องการข้อสรุปที่ชัดเจนในวันนี้ข้อกฎหมายบางอย่างยังไม่ชัดเจนจึงก่อให้เกิดปัญหาความสับสนในหมู่ประชาชนและประเด็นที่สองก็คือเรื่อง สิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องน้ำเสียซึ่งหนองหานนั้นเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่ประชาชนใช้ทั้งอุปโภคและบริโภค ประปาก็ใช้จากหนองหานดังนั้นเราจึงมารับทราบปัญหาว่าหนองหานนั้นยังมีความจำเป็นในการที่ต้องบำบัดน้ำเสียแล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมมันดีขึ้นแหล่งท่องเที่ยวนั้นเป็น เรื่องที่ทิศทางที่ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของแผ่นดินนั้นจะกำหนดทิศทางโดยทางจังหวัดจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเป็นทำเป็นแผนแม่บทว่าจะพัฒนาสกลนครเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนและจังหวัดสกลนครได้เช่นไรครับ หลวงปู่มั่นนั้นเป็นความต้องการของประชาชนถ้าประชาชนต้องการในนามกรรมาธิการนั้นก็จะไปศึกษาดูว่าติดที่ตรงไหนหน่วยงานใดติดระเบียบไหนข้อกฎหมายใดและจะแก้ไขเช่นไรครับ
น้ำเสียเรามีสองแบบหน้าร้อนนะครับน้ำเสียเข้าระบบ 100% หน้าฝนบางส่วนที่มีการเจือจางปะปนกับน้ำฝนแล้วเนี่ยมีการผันออกทางช่องทางนี้นะครับ น้ำเสียอยู่ประมาณ 40% ซึ่งในอนาคตก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณก่อสร้างก็ยังเข้ามากกว่า 80% นะครับ ต้องยกคันออกอีกเพราะเราเจอประสบการณ์ตอนช่วง 60 เนี่ยน้ำท่วมระบบนะครับน้ำท่วมระบบสูงอยู่ประมาณ 60 เซนเพราะฉะนั้นระบบเราล่มหมดต้องฟื้นระบบใหม่ทั้งหมด